วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงสร้างของบ้านนะครับ ว่าในส่วนของฐานรากและเสาเข็มเนี่ยรับน้ำหนักหรือว่ามันอยู่ได้ยังไงนะครับ ซึ่งฐานรากเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะหลักๆ อย่างแรกเลยคือฐานรากแผ่พอจากเสาลงไปเนี่ยมันจะเป็นส่วนของฐานรากที่มันแผ่ออกมานะครับ แล้วก็ไปวางอยู่บนดินที่มีความแข็งนะครับ ไม่ได้ใช้ได้กับทุกๆสถานที่หรือว่าทุก location นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ได้กับพื้นที่ดินที่มีความแข็งประมาณหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบทางภาคอีสานของเราหรือว่าทางภาคเหนือนะครับ คือสามารถไปวางบนพื้นที่ดินที่มีการปรับระดับบดอัดให้แน่นนะก็สามารถทำได้เลย ต่อมาเป็นฐานรากที่แบบมีเสาเข็มนะครับ ถูกต่อเนื่องจากตัวฐานรากตอหม้อนี่แหละ แล้วก็ถูกตอกลงไปหรือเจาะลงไปใต้พื้นดินนะครับ ตามลักษณะของดินว่าดินตรงไหนเป็นยังไง สามารถเจาะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยที่ถ้าเป็นดินในกรุงเทพหรือภาคกลางเนี่ยจะต้องมีการเจาะลงไปลึกแบบ 20-21 เมตรนะครับ เพราะว่าตัวดินเนี่ยมีความเหลวค่อนข้างมาก มีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกว่าจริงๆแล้วต่อครัวเนี่ยใช้แค่เข็มสั้นก็พอแล้วอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าจากทฤษฎีนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดนะครับ การที่ มันตั้งอยู่บนพื้นดินที่มันเหลวนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทรุดได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะต่อครัวหรือต่อกี่ชั้นนะครับ ออกมาข้างหลังบ้านหรือข้างบ้าน การต่อลงไปความยาวเท่าที่ตัวบ้านมีเป็นสิ่งที่ควรจะทำมากที่สุดนะครับผม ส่วนประเภทของเสาเข็มนะครับ ผมขอแบ่งเป็นประมาณ 3 แบบแล้วกันนะ อย่างแรกเลยคือเสาเข็มตอกนะครับ เสาเข็มตอกเนี่ยก็คือเป็นเสาเข็มคอนกรีตนี่แหละ ทำการตอกเข้าไป ตอกลงไปในดินโดยปั้นจั่นนะครับ ที่มีเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งนั่นแหละ นั่นคือเสาเข็มตอก ข้อดีของเสาเข็มตอกก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ช่างมีความชำนาญในการทำงานนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือเรื่องของพื้นที่การทำงานนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีเพื่อนบ้านรอบข้าง หรือว่ามีอาคารที่อยู่ใกล้เคียงแบบไม่เกิน 30 เมตรนะ ทางกฎหมายก็จะไม่ให้ใช้เป็นเสาเข็มตอกนะครับ จะต้องบังคับเป็นเสาเข็มอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนเวลาที่เราตอกลงไป อาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารที่อยู่โดยรอบได้ รวมถึงอาคารที่มีพื้นที่แคบ หรือว่าการเข้าถึงที่ยากลำบากนะครับ เสาเข็มตอกก็จะเกิดปัญหา เพราะว่ามันต้องใช้ปั้นจั่นที่มีขนาดใหญ่ นำไปสู่เสาเข็มอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเสาเข็มเจาะนะครับ เสาเข็มเจาะเนี่ยก็จะลดเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นได้ จะเป็นการเจาะนะครับ เป็นท่อนี่แหละเจาะแล้วก็ดูดดินขึ้นมานะครับ เจาะลงไปจนได้ ระยะความลึกที่ต้องการ เอาเหล็กเส้นนะครับ แล้วก็ผูกเหล็กแล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็เทคอนกรีตลงไป เหมือนเป็นการเทเสาลงไปในดินนั่นเองนะครับ วิธีนี้มันก็จะลดความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของพื้นที่อยู่ดี เรื่องของเสียงต่างๆ มลภาวะต่างๆ มันก็ยังเกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องเจาะเนี่ยก็มีเสียงดัง มีควันออกมาประมาณหนึ่ง ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นเสาเข็มเหล็กนะครับ เข็มเหล็กเนี่ยเป็นช้อยหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานมากนักนะครับ แต่ว่ามีความน่าสนใจตรงที่ 1 คือเรื่องของมลภาวะ เรื่องของเสียง แล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจักรที่มันทำเนี่ยมันเป็นเครื่องที่เอาไว้หมุนตัวเสาเข็มเหล็กที่มีลักษณะเป็นเกลียวเนี่ยเหมือนสว่านเนี่ยเจาะลงไป จะไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าพื้นที่แคบแค่ไหนหรือว่าแค่เป็นด้านหลังของทาวน์เฮาส์เนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมากทำงานกันแบบไม่กี่คนก็สามารถทำงานได้ ก็ลองพิจารณาดูว่า โครงการของคุณหรือบ้านของคุณเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนตั้งอยู่ที่ไหน เป็นงานต่อเติมหรือว่าเป็นงานสร้างใหม่มีเพื่อนบ้านไหม การเลือกเสาเข็มให้เหมาะสมเนี่ยก็เป็น step แรกเลยนะที่จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ถูกต้องครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมาคุยเรื่องของการที่เสาเข็มพอมันมาอยู่ใต้ดินแล้วเนี่ยมันทำงานยังไง มัน เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอาคารได้ยังไงกันบ้างครับ เชิญครับ